วีรกรรมของไอ้ตื้อตอนสมัยเด็กๆ เวลาแม่แกงไก่ ในถ้วยมีตับไก่ชิ้นโต ไอ้ตื้อกับน้องชายมักชอบแย่งกันจกตับไก่เป็นประจำ จะโดนฝ่ามืออรหันต์จากพ่อ ตบสั่งสอนทั้งสองคน วงแตกเลยทำให้อดกินข้าวเย็นทั้งคู่ ไอ้ตื้อมันชอบข่มขู่น้องๆ มีของกินอะไรดีๆ แซบๆ มันจะเล็งไว้ก่อน ถ้ามันแย่งไม่ได้ มันจะตาสวดตาพูน เหมือนตาจะทะลุออกจากเป้าตา เหมือนยักษ์เขียวจอมพลัง อาละวาดโมโหจนเป็นนิสัย ถ้วยชามแตกกระจาย นิสัยไอ้ตื้อชอบกินกาแฟ กินวันละสองซอง ไม่ทำให้สะเทือนผิวมัน บางทีถ้าได้กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้สีเขียว จะเก๊กมาดเท่ ให้ดูมีคลาส เลิศหรูหมาเห่า ครั้งหนึ่งน้องสาวกลับจากตัวเมือง ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝาก มีถุงชาเย็น นมเย็น กาแฟโบราณ น้องชายอยากกินนมเย็นหยิบไว้ก่อน มันโมโห เลือดขึ้นหน้าทันที รีบคว้าถุงนมเย็นไปทันที หน้าตาโหดแต่โหมดคิตตี้ ไม่น่าเชื่อคนขี้เหล้าขาวอย่างมัน จะชอบอะไรที่หวานเจี๊ยบ ไม่สมกับหน้าตาของมันเลย สุดท้ายน้องชายก็ยอมเสียสละให้มัน ไม่งั้นก็ทะเลาะกันบ้านแตก เวลาทะเลาะกันทีไร มันจะมักพูดว่า อยากไปนอนเฝ้ารากมะม่วงหรือไง สุดท้ายก็ต้องเสียสละให้มัน เพราะมันเป็นพี่ใหญ่ พอมันอารมณ์ดี ได้ฟังเพลงซะหน่อย ก็ชอบผิวปาก ทักสาวๆ ที่ขับรถมอไซค์ผ่านหน้าบ้าน สาวส่ำน้อยก็ชอบอกชอบใจนะ ที่มันแซวมันเอิ้นใส่ ส่งยิ้มให้ สุดท้ายมันคุยทิ้งท้าย วาสนาไม่ได้เห็นขาอ่อนตรูหรอก ฮ่าฮ่า